นึ่งหมึกไข่ล้วนๆเลยพี่น้องจ๋าผักแพทก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องมีสะระแหน่แล้วก็บักถั่วพี่น้องมีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าป๊าดโถพี่น้องไข่ล้วนๆอีหลีไข่เต็มท้องพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะ อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ดพี่น้องจ๋าพี่สาวปั่นมาให้เด้อพี่น้องจ๋า อืม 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 อืมอร่อยเลยพี่น้อง มีขนมจีนนำ อืม แซ่บคักแซ่บแน่ อื้อหือ ไข่ล้วนๆอีหลีพี่น้อง แซ่บคักอีหลีว่ะ อืม ไข่เต็มท้อง ตัวใหญ่คักพี่น้อง 4 ตัวโลครึ่ง หนวดก็พอแห้ง สุดยอดจังหวะพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว คือว่าแซ่บแซ่บ ตัวใหญ่ก็แล้วพี่น้อง ใหญ่แฮง เด็ดที่สุดก็คือน้ำจิ้มเด้อพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปหลายๆเลยเนี่ย อื้อหือ เด้งดึงเด้งดึงเลยอ่ะพี่น้อง ไข่เต็มท้องอันเนี้ย เหมือนมันคือว่าแซ่บแซ่บ ป๊าดโถพี่น้องจ๋า กินไปโตครึ่ง สุดยอดพี่น้องจ๋า ป๊าด น้ำจิ้มกะแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย เอื้อยข้อยปันมาให้พี่น้องจ๋า กินเบิดโตครึ่ง แนวว่าไข่เต็มท้องอะเนี้ยเนาะพี่น้องจ๋า มันก็อิ่มตัวบัดทีนี้พี่น้องจ๋า เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า